ชาวราศีธนูทุกท่านวันนี้ก็ขอน้อมรับ ท่านกลับเข้าสู่ในช่องของเรา ในวันนี้ชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในเรื่องดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูในช่วงนี้ถือว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยกับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะทำอะไรประกอบกิจการอะไรในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นับว่าเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้น รวมถึงในเรื่องของโชคลาภความรักและเงินทองในช่วงนี้ท่านจะประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างจะดลบันดาลให้ตัวของท่านนั้นเจริญและมีความรุ่งเรืองอีกต่อไปเรามาพูดถึงในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินในช่วงนี้ชาวราศีธนูในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาตัวท่าน ท่านจะทำอะไรก็จะได้เงินได้ทองในช่วงนี้ท่านจะออกรับจ้างรับเหมาต่างๆนานาหรือจะลงทุนอะไรก็จะเป็นผลดีท่านจะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้มานั้นก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านท่านเป็นคนขยัน ท่านเป็นคนที่บุกเบิกและเป็นคนที่ลุยงานอีกต่างหากจึงทำให้ตัวของท่านนั้น ประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นเรียกว่าเงินทองท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอทุกสิ่งทุกอย่างท่านอยากได้อะไรในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมาดและปรารถนาดวงชะตาของท่านถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของ การเงินการทองนั้นจะประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านมีงานที่ดีในช่วงนี้ท่านจะมีคนชักพาหรือนำพาท่านนั้นไปได้งานที่ดีกว่างานที่ท่านทำอยู่บางสิ่งบางอย่างท่านอาจ จะไปพบกับงานใหม่ๆและเป็นงานที่ยิ่งใหญ่กับตัวของท่านอีกแต่ท่านก็ทำได้เพราะว่าท่านมีพรสวรรค์ในเรื่องของการงานนั้นท่านจะไม่ตกใจเพราะท่านเป็นคนที่ลุยงานอยู่แล้วท่านเคยลำบากมาโชคโชนในเรื่องของการงานนั้นท่านรับทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือจะเป็นงานเบางานทุกสิ่งทุกอย่างท่านผ่านมาหมดแล้วในเรื่องของการงานจึงไม่มีปัญหาอะไรกับชาวราศีธนูในช่วงนี้ก็ถือว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ในด้านของการงานจะมีความสดใสมีความสว่างไสวรุ่งโรจน์อีกต่างหาก บางท่านนั้นได้งานที่ดีกว่างานเก่าหรืองานที่ท่านทำอยู่นี้ งานเก่าๆนั้นก็อาจจะสู้งานที่ท่านไปทำใหม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นดวงของท่านก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนตุลา จึงนำพาให้ดวงชะตาของท่านได้พบกับสิ่งดีๆและได้ไปพบเจอกับสิ่งใหม่ๆอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการรับฟังคลิปของเราถ้าหากว่าท่านใดเข้ามาใหม่ก็ขอแรงใจช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการในช่วงนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาของชาวราศีธนูกันต่อว่าในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ก็พอมีบ้างในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงของวันที่16ที่มีดาวพระพุธนั้น ที่มีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ราศีพิจิกในช่วงนี้จะทำให้ราศีธนูมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด การประกอบกิจการต่างๆคือการลงทุนไม่ว่าจะค้าขายหรือท่านจะเปิดกิจการอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาวราศีธนูอีกเช่นเดียวกันบางทีบางท่านนั้นท่านทำเกี่ยวกับเกษตรกรก็ถือว่าดีท่านจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จในช่วงนี้ในเรื่องของการงานการเงินถือว่าชาวราศีธนูอยู่ในจุดยืนที่ดีบางท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการงานของท่านก็จะมีความสดใสและมีความโดดเด่นท่านอาจจะเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายก็เป็นไปได้บางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งและอาจจะได้มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นไปอีกก็ถือว่าชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านจะประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านบางท่านทำงานเกี่ยวกับการซื้อการขายเป็นนายหน้าไม่ว่าท่านจะเข้าหากับใครในช่วงนี้หรือว่าไปติดต่ออะไรกับใครก็จะเป็นผลดีจะเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องการเจรจา จะซื้อจะขายอะไรก็จะเป็นผลดีกับท่านในช่วงนี้การเซ็นสัญญาหรือว่าจะทำสัญญาซื้อขายในช่วงนี้ก็ทำได้เพราะว่าดวงชะตาของท่านเปิดแล้วท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากจะมีคนเชื่อฟัง ในคำพูดของท่านท่านพูดอะไรก็จะเป็นสิ่งนั้นจะมีคนเชื่อมั่นอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าตัวของท่านนั้นมีเสน่ห์จะมีพรสวรรค์อีกต่างหากการพูดการจา อาจจะได้เป็นผู้นำของชุมชนอีกต่างหากก็เป็นไปได้ ในช่วงนี้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านรอบข้างรอบตัว เพื่อนฝูงก็ให้กำลังใจการทำงานไม่ว่าจะงานอะไรในช่วงนี้ท่านทำแล้วก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้นกับท่าน ชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นรวมถึงในเรื่องของการลงทุนและการค้าขายจะเป็นการที่ดีถ้าหากว่าท่านทำงานค้าขายจะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการกับท่านมากมายท่านจะขายดิบขายดีไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือท่านจะขายทางออนไลน์ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ท่านจะมีออเดอร์เข้ามาจับจ่ายใช้สอยคนจะใช้บริการท่านอย่างมากมายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านชอบรับจ้างออกไปทำงานนอกสถานที่ก็จะมีงานให้ท่านทำอยู่ตลอดในช่วงนี้ถือว่าการงานดีการเงินก็มีตามมา เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินการงานนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงก่อนที่จะสิ้นเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงของวันที่ 24 อีกอย่างหนึ่งจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ชาวราศีธนูก็จะมีความรื่นไหลในเรื่องของการทำงานและการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านจะประสบกับความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในเรื่องของการทำงานทำเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าดีถ้าหากว่าท่านมีเวลาว่างในช่วงนี้ท่านทำบุญทำทานจะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่านอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านมียามว่างให้ชวนครอบครัวของท่านไปปิดทองคล้องพวงมาลัยหรือว่าจะไปทำอะไรก็ได้ ในทางของเข้าวัดเข้าวาหรือจะไปปิดทองทำบุญสังฆทานหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านจะเข้มแข็งเกิดขึ้นอีกการทำบุญทำทานนั้นก็เป็นการเสริมดวงชะตาให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูเกิดความแข็งแกร่งเกิดขึ้นอีกอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภจะนำพาดวงชะตาของท่านให้ไปสู่ในอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อจากนี้ไปชาวราศีธนูจะพบกับความสำเร็จความรุ่งโรจน์และมีความสว่างไสวเกิดขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องความรักความใคร่ ถ้าหากว่าท่านมีครอบครัวอยู่แล้วในช่วงนี้ก็จะมีความสุขความเจริญจะทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษาหารือกันได้ ท่านจะอยู่เย็นเป็นสุขทำมาหากินนั้นก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งสองก็จะนำพาครอบครัวของท่านนั้นไปสู่ความสำเร็จท่านอาจจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็เป็นไปได้ในช่วงนี้แต่สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านยังต้องอยู่โดดเดี่ยวไปก่อนเพราะฉะนั้นให้ท่าน อยู่คนเดียวหรือว่าอยู่เป็นโสดไปก่อนจะเป็นการดีแต่พอไปถึงในช่วงของเดือนธันวาท่านอาจจะพบเจอกับเนื้อคู่ก็เป็นไปได้ถ้าให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองจะมีคนเข้ามาติดต่อหรือว่ามาทาบทามพูดจากับคุณตีสนิทกับคุณบางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะมาตีสนิทเป็นเพื่อนไปก่อนแต่หลังจากนั้นก็จะค่อยๆเปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นแฟนก็เป็นไปได้ให้ท่านตึกตรองและมองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาราศีของชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็อยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของแต่ละอย่างนั้นก็มีให้ท่านได้เข้ามารับฟังตามที่เราชี้แจงไปในข้างต้นแล้วแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของวันที่17นั้นจะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลอันนี้ก็ให้ท่านระวังอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับเพื่อนฝูงหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายในช่วงนี้อาจจะมีการเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะมีการ ที่เรียกว่าทะเลาะเบาะแว้งให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีการเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะพูดจากันไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออาจจะมีรับลมคมในในสิ่งต่างๆหรือว่าสิ่งเก่าๆอาจจะบรรลุคุขึ้นมาอีกในเรื่องของสมบัติพัสถานหรือในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่17ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีตุลในท่านระวังบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้ทันตั้งตัวเพราะฉะนั้นให้ท่านเตรียมอกเตรียมใจไว้บ้าง จะเป็นการดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีพอนานๆไปก็จะเข้าใจกันเองในเรื่องของการงานดีสรุปให้ท่านได้รับรู้ไว้ว่าชาวราศีธนูในช่วงของเดือนตุลานี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหลายอย่างและสิ่งที่ต้องระวังนั้นก็มีอยู่บ้างแต่ก็น้อยเพราะฉะนั้นในท่าน รับฟังแล้วก็ให้โปรดจงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังสิ่งไหนดีเราก็เอาไปปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ละเว้นไว้เพราะฉะนั้นการฟังนี้ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีท่านจะนึกคิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่และปรารถนาก็ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนก็เอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ก็ขอสวัสดีครับในช่วงนี้